สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับ ก็ ห่างหายไป 3-4 วันนะครับ ปรากฏว่า ทำงานแล้วทำงานไม่ได้ครับ นิ้ว เส้นเอ็นอักเสบ นะครับเส้นเอ็นนิ้วอักเสบ ต้องกินยา ก็ตอนนี้ก็ทุเลาลงมาบ้างนะครับ ก็เลย ลองขยับดูนะครับ ก็ พอทำได้ครับ ทำได้ วันนี้ก็จะมาขอรีวิวมีด สวยๆสักเล่มนะครับ แรมโบ้ครับ ใบผานไถ ฝัก PE นะครับฝัก PE ลายหนังช้างนะครับ ด้ามเง่าไผ่ครับ สวยครับด้ามนี้ ดูชัดครับ ลงแล็กเคลือบรักษาผิวเนื้อไม้นะครับ แล้วก็มีที่ล็อกเข็มขัดให้เรียบร้อยนะครับ น้ำหนักเบาครับ4ขีด นะครับ4ขีด รุ่นนี้เป็นรุ่นพิมพ์นิยมนะครับ มัน พกพาง่ายครับเบาพกพาง่ายแล้วก็เก็บก็สะดวกครับ หรือจะ ไอ้ คาดเข็มขัดก็ ไม่เกะกะจนเกินไปนะครับ ใช้ได้ครับ มีดอเนกประสงค์ โดยเฉพาะ ขาซอยจุนะครับ เรามาดูข้างในกันนะครับ แรมโบ้ครับผานไถครับ ใบมีดก็จะโค้งรับกับด้ามนะครับ ด้ามสวยครับ เห็นแล้วเข้าตาเลยเล่มนี้นะครับ บน สันนะครับ ทิ้งผิวไฟกันสนิมนะครับ ด้านคมขัดขาวนะครับสเปคของมีด นะครับ ความยาวใบมีด9นิ้วนะครับ9นิ้ว กว้าง 2.3 นิ้วนะครับสัน4มิลนะครับ ปลอกคอสแตนเลสเอ้ยโทษทีครับ <laughs> ปลอกคอทองเหลืองครับปลอกคอทองเหลือง ครับ แล้วก็ด้าม 6 นิ้วนะครับ 6 นิ้ว พอดีพอดีนะครับ ไม่ยาวจนเกินไป ไม่สั้นจนเกินไป ทีนี้เราก็มาดูคมนะครับ ว่าจะสะดุดไหมนะครับ เลื้อยดูนะครับ เลื้อยได้นะครับ ได้ครับ คมก็ 80-90% ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ สนใจก็ทักไลน์เข้ามานะครับ เบอร์เดิมครับ 084-264-5977 ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม